สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาชมบรรยากาศ แม่น้ำน่าน วันที่สาวแปด เดือนมีนาหกห้าครับท่านผู้ชม ก็จะสิ้นเดือนแล้วครับจะถึง เดือนเมษาตอนนี้ในน่านน่านก็รู้สึกว่า ปีนี้น้ำหลายครับ ปีที่แล้วเหมือนเหมือนปีที่แล้วน้ำบ่หลายครับท่านผู้ชม ปีที่แล้วน้ำไม่เยอะครับ ยังเห็นโขดหินอยู่เลยครับแต่แถวนี้นะครับแถวที่แข่งเรือนี่ครับ ท่านผู้ชมข้างบนก็จะเป็นโรงเรียนศรีน่านข้างบนก็เป็นโรงเรียนศรีน่านครับท่านผู้ชม ด้านนู้นนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นบ้านท่าล้อนะครับ นี่จุดสตาร์ทตรงนี้ครับสตาร์ทแข่งเรือตรงนี้ครับ ปีนี้น้ำเยอะครับเพราะว่า ฝนตกเดือนมีนาประมาณสักหลายหาเหมือนกันครับ <laughs> ก็หลายวันเหมือนกันครับฝนตกเดือนมีนารู้สึกว่าปีนี้รู้สึกอะ บรรยากาศในจังหวัดน่านสดชื่นครับผมยืนอยู่นี่ตอนนี้ลมก็โกกครับลมลมแห้งอยู่พอสมควรครับท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมก็พอคุณพี่มันกำลังตกป่าอยู่ครับ แถวๆนี้ก็จะถ้า น้ำแห้งก็จะมีป่าครับ วันนี้ได้หลายครับคุณปี อ๋อคุณพี่บอกมามาสักครู่ <laughs> ก็ คงจะอยู่บ้านแถวๆนี้แหละครับ คงจะอยู่บ้านแถวๆนี้แหละครับท่านผู้ชม คุณพี่ก็จะมามาจำป่าแถวๆครับตอนนี้มันจะมี น้ำนิ่งตรงนี้ครับ แถวนี้จะมีป่าครับแถวนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า น่าพอน่าชมครับท่านผู้ชม ด้านปู้นะครับด้านปู้ก็จะเป็นบ้านดอนแก้วครับท่านผู้ชม ดอนแก้วอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ บรรยากาศก็เหมาะครับตอนนี้ลมเย็นมากครับ <laughs> สักครู่ผมคงจะป้าท่านผู้ชมไปพอแต่แถวปู้นครับแต่แถวอัน บ้านเมืองเล้นว่า แต่แถวปู้นตาน้ำเป็นจะได้ครับเปลี่ยนแปลงไปจะได้พอช่วงแรกนี้นะครับ วันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์น้อยนี่มาครับ <laughs> มอเตอร์ไซค์น้อยนี่สำหรับคู่ชีพผมครับ ผมคงจะวิ่งวิ่งวิ่งแถวในเมืองนี่แหละครับเพราะว่าออกไปข้างนอกคงไม่ได้ครับเพราะว่า ต้องถ้าจะขับรถไปต่างอำเภอเนี่ยต้องเจเวอร์ชัน จะดีกว่านี้ครับอันนี้ก็เป็นรถ made in China ครับวิ่งในเมืองได้ได้แต่วิ่งต่างอำเภอนี่แม่บ่น่าจะผ่านนะท่านผู้ชม <laughs> กลัวเครื่องเขาไปลูกกลางทาง <laughs> แต่ผมซื้อรถใหม่มาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นรถดีว่า มันจะบอบบางไปหน่อยนะครับ เลยต้องวิ่งในเมืองก็โอเคอยู่ครับ ถ้าไปต่างอำเภอในยานะครับ <laughs> เดี๋ยวก็คงจะหารถที่วิ่งตามอำเภอครับ คงจะเวอร์ชันดีเขาเขาแบบทนทนหน่อยน่าจะเป็น made in ญี่ปุ่นนะครับแต่พอดีเป็น made in China เนี่ยผมน่าไว้วางใจครับ นะครับบรรยากาศปู้น้ำปุ่นก็จะ มีเจ้าเจ้าบ้าน เปิดมาตอดแห่ด้านปุ่นครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้ก็คงจะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับบรรยากาศ ตอนสามโมงแลงครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบายครับ